ค่ามาตรฐาน สนใจติดต่อ call center 088 887 2979 088 887 2989
สวัสดีครับผมสำราญบุญลาภครับศาสนาพุทธเราก็คือมีสำหรับพุทธศาสนิกชนก็คือศีล5ข้อนะครับสำหรับผมก็อยากให้แฟนเพลงทุกท่านนะครับรักษาศีล5โดยเฉพาะข้อที่4นะครับมุสาวาทาเรื่องการพูดเท็จนะครับไม่อยากให้คนไทยและก็ชาวพุทธของเราพูดเท็จหรือว่าโกหกนะครับอยากให้พูดกันตรงๆและก็รักษาศีลข้อที่4ไว้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
Say Hello โดยเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นเย็นติดปาก รสชาติติดใจ
ช่วงนี้นะคะ Say Hello กับเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นเย็นติดปากรสชาติติดใจ คน Say Hello มาเยอะเลยแต่บางคนก็ say ลงข้างทางนะคะ <laughs> Say ลงข้างทางหัวใจค่ะพี่เล็กขอเพลงผัวฉันหายของป้าอ้อยใจให้กับแฟนเพลงคลื่นนี้ทั่วประเทศจากแม่น้องจุ้ยก๊วยเจ๋งอุตรดิตถ์บอกว่าอากาศแจ่มมากค่ะวันนี้ฝนไม่ย้อยแม้ต่างจากกทมนะคะฝนย้อยแต่เช้าเลยค่ะ Say Hello ดีเจเล็กป้าเติบสีส่งความคิดถึงมหาลูกกระตอยมดตะนอยนินจาโบแอดแอดโจปราจีนรำเพยแม่สอดจากคุณสัญญาโคราชนะคะ Say hello ครับขวัญตาผมเซมาอยู่โคราชคงไม่กลับกรุงเทพทำงานที่โคราชครับนะคะส่วนข้อความจากพี่พอดาวคะนองสวัสดีในวันฝนตกอากาศสบายๆน้อง Somsong Say Hello นะคะบอกว่าช่วงนี้คงไม่ได้แอบดูพี่เล็กแล้วนะคะเพราะเจ้านายไม่อยู่ไปต่างจังหวัดหลายวันก็เลยเลิกแอบดูหันมาขยายจอใหญ่ชัดๆแบบตั้งใจดูส่วนข้อความจากน้องลูกปัดนะคะแค่แฟนเก่ามาด้วย Say hello มาเหมือนกันค่ะ Say คุณเล็กฟังทุกวันเลยค่ะขอเพลงรักน้องคนเดียวของสอนจากคุณแอดอยุธยานะคะส่วนคุณน้อยภูเวียงเขาบอกว่า Say hello พี่เล็กวันนี้วันเกิดภรรยาของผมก็ร่วม Happy Birthday ด้วยนะคะขอเพลงฉ่อยเอาใจเมียขำๆ <laughs> เข้าใจเรื่องของขวัญวันเกิดให้นะเนี่ยจากพี่เรไรนะคะ Say hello กับเพลงฝนรินในเมืองหลวงค่ะน้องใหม่รายงานตัวค่ะขอเพลงแมงปอปีก แมงปอตัวน้อยด้วยเปิดนะบังคับด้วยแหละมีการบังคับกันด้วยส่วนน้องข้าวจีนะคะลบเบอร์ก็ยังลืมเธอไม่ได้บอกน้องข้าวอยากฟังข้อความนี้เป็นกลอนค่ะเห็นเขาเป็นดีเจว่าเท่อยู่ใครจะรู้เขาก็เหงาเรารู้ไหมเปิดเพลงให้เราฟังนั่งสุขใจแต่หลังไมค์เขาอาจย้อนซ่อนน้ำตาไอ้รู้ได้ไงเนี่ยเพลงอะไรก็ได้ให้ทุกคนแล้วก็รวมถึงสาวที่ช่วยอยู่ข้างหลังคุณเล็กด้วยจากหนุ่มน้อยเมืองปทุมนะคะส่วนน้องดาวค่ะวันนี้อยู่บ้านก็เลยเซมาพี่เล็กคะนั่งคิดคนเดียวข้าวไหม้ปลาเค็มไม่เคยลืมพี่เล็กแม้แต่วันเดียว หลายเพลงอยู่นะจากน้องพีสระบุรีนะคะบอกบรรยากาศแบบนี้ฝนตกพรำๆขอเพลงสุสานหัวใจเข้ามาด้วยส่วนข้อความจากหนิงใช่ไหมถ้าพี่เล็กอ่านไม่ผิดนะเดี๋ยวนี้เลิกอู้คำเมืองแล้วกา <laughs> โอ้อู้บ้างบอกอู้บ้างนะคะถ้าใครอู้มาก็อู้ด้วยนะคะแต่ว่าอู้งานไม่อู้นะ สงสัยคนเหนือมีแฟนใหม่แล้วมั้งพูดถึงอะไรคะเนี่ย ขอเพลงฟ้าเป็นของเธอมาด้วยนะคะแม้บางคนก็ช่างจินตนาการเหลือเกินนะแล้วก็รวมทั้งข้อความทักทายเข้ามานะคะ จากใครเอ่ย ไม่สวยแต่รวยมากขอเพลงความจนวัดใจเอ๊ะฉายาใกล้เคียงกับดีเจท็อปพลอยแต่ว่ารายนั้นเขาสวยและรวยมากแต่ว่าคนนี้เขาบอกไม่สวยแต่รวยมากถ้าเป็นพี่เล็กไม่สวยไม่รวยมาก <laughs> แล้วก็มีข้อความนี้นะจากคุณนกปทุมด้วยนะคะที่อยากฟังเพลงกอดคนนอกใจค่ะแล้วก็รวมทั้งสายหลังไมค์คุณแอนระนองนะคะ ขอมาเพลงเดียวกันเลยมาแรงนะเพลงนี้ งานจากสิริพรอำไพพงษ์
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ถึงจับบ่ได้ แต่ใจมันรู้ ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ ที่นอกประตู หัวใจหักเฮา สุขซ่อนความเศร้าคมใจหนาวแนบ เลือนก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว ต้องฝึกใจเย็นต้องเป็นแสงดาว อาบใจแฟนเรา ยามที่เขามองดู ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น คนนี้ไงเล่าที่เราเลื อกเอง ทั้งดีทั้งเก่งโหวตให้ท่วมทน มันเจ็บเหลือเกินยับเยินเหลือทน ต้องนอนกอดคน ที่นอกใจเรา ทุกคืน โอ้ ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น โกหกใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรา ยังสุขล้น
กอดคนนอกใจค่ะน่าจะโดนใจหลายต่อหลายคนนะสิริพรอำไพพงศ์นะคะในนามของสตรีหมายเลขหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ Say Hello กับเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นท์เย็นติดปากรสชาติติดใจ แนะนำให้คุณได้ลิ้มลองกันนะคะกับเมล็ดทานตะวัน Hello Hello คือเมล็ดทานตะวันที่แสนอร่อยหอมกรอบเย็นถึงใจคัดสรรจากเมล็ดทานตะวันพันธุ์ดีที่สุดมันจริงอร่อยจริงท้าให้ลองนะคะอย่าลืมลอง Hello กันล่ะ Hello อร่อยมันทั่วไทยไปกับ Hello ค่ะหาซื้อกันได้ตามร้านค้าใกล้บ้านคุณกับเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นท์เย็นติดปากรสชาติติดใจ
Say Hello โดยเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นท์เย็นติดปาก รสชาติติดใจ
ไม่มีน้ำแม้ปลาจะว่ายเก่งเพียงใดก็ไม่รอด ถ้าขาดโอกาสความสามารถก็ไร้ประโยชน์
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม
นี่ระหว่างกาแฟเย็นที่ทำให้อ้วน